โอ้โห วันนี้รถเยอะครับ วันนี้รถเยอะ ไปเข้ามาเยอะมาก อ่าครับ สวัสดีครับมื้อนี้เรามา แล่นขี้หม้อกรองนะครับ หรือ ขี้อ้อยนะครับ ขี้อ้อย อ่ามื้อนี้พามาถ่ายเบิ่ง Komatsu ครับ Komatsu รุ่นสิบไอโม ตักขี้อ้อยนะครับ อ่า แตงแตงแตง อันนั้นก็เป็นโกเบครับซุปเปอร์ครับ อ้าวเรียบร้อยครับ ล้อหมุนแล้วครับ เนี่ยครับล้อแมคโครต่างลำกันครับ อันนี้มันมืนนะครับ มันเปียกครับ คนขับกับฝีมือเลย อ่า อือหือ กดเดียวออก <coughs> ล็อก หมุนพร้อมกันเบิดสุล้อเลยครับ ไปแล้ว น่าจะไปต่อเอา เอาลูกมาใส่อีกนะครับ ไหนล่ะ คือว่ามีคนเข้าแล้วบัดนี้ นี่รถหลายครับมันปล่อยรถเข้ามาบักหลายเลยพุ่นปกติปล่อยมาเทื่อละสิบคันนะครับ มา คิวต่อไปอีแตนครับ อีแตนก็บ่น้อยเด้อครับส่ำร้อยสิบห้าพู้น เครื่องเป็นเครื่องยนต์ครับ เผลอๆ ประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวนี้ ร้อยสิบห้า อาจสิใส่บ่ได้ซ้ำนะครับ เพราะว่าอีแตนซุมื้อนี้ใส่สิบสี่ ตัน สิบสาม สิบสี่ตันนะครับ อ้อยยังมาแบบสบายสบายเลยครับ พวกที่เป็นเครื่องยนต์นะ <coughs> เลือกทางเลือกทางครับ ทางมันเปียก ฮอดบ่ฮอดบ่ โอ้ยบ่ฟังเลยว่ะ <laughs> ก็บีบแซ่พี่คันแม่นบ่มือนี่ตำโคเลยครับ ขยับครับขยับ <laughs> เย็นได้เย็นได้ถ่ายคลิปอยู่ครับอย่าเพิ่งย้ายรถ อันนั้นโกเบครับอยู่หลังรถคันนี้ยังบ่ทันตักอยู่ รอน้ำมันยังไงบุนี่ครับ อืมอันนั้นต่อรูบ่ทันได้อยู่ อ้าวแดดออกแล้ว อันนี้รถเฮ็ดงานตลอดยี่สิบสี่นะครับ จอดแค่เติมน้ำมัน ก็เปลี่ยนคนขับครับ เอาลืมนับตักครับอีแตน อีแตนหมู่นี้ กระบะกว้างครับสองเมตรยี่สิบแต่เก่า เอาอีกอ่ะทั้งหน้า อีแตนซุมื้อนี้มีเกียร์กลาง มีสโลว์ครับ แรงแรงทั้งนั้น เต็มเปี้ย คนขับคนนี้ใจเย็นครับ เฮ็ดให้อย่างงามเลย ไป ออกได้ โอ้ย รอบช้าโพดครับ เมินครับเมินเมินเมิน โอ้โห เร่งจัดเกิน ไปแล้วครับ โอ้รถใส่รอบช้าโพด ไปพอกันคลิปหน้าครับ